ตลาดสดพระรามสี่
รวมด้วยช่วยขายโดย น้ำหอมมาดามฟิน ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ชนิดน้ำและผง
เออ ใช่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  นี่เตรียมช่อกุหลาบนะ เป็นดอกไม้นะช่อใหญ่ๆเลยนะกุหลาบสีแดงแป๊ดเลยนะเอา100 ดอก
เอาไปเซอร์ไพรส์สาวไหนอะ
เอาไปให้แม่วงเดือน คุณนายด็อกเตอร์วงเดือนเขาเอานี่นะเอาแบงค์พันด้วยแบงค์พันทำเป็นสร้อยห้อยคอเลยนะแบงค์พันเอาสัก100 ใบ
โอ้ ใจปั้มจริงๆเลยอะ
นิดหน่อยถือว่าเป็นเทศกาลวันปีใหม่ไงคุณนะเข้าใจนะเข้าใจนะเอาแบบนี้นะแบบนี้นะ
หมื่นเดียว
คืออยากทำอะไรให้แม่หน่อยปีใหม่ทั้งทีไงเซอร์ไพรส์นานทีปีหนอะไรแบบนี้
เจ๊บ้างดีกว่าใกล้ปีใหม่แบบนี้เจ๊หนูเหมียวเตรียมของขวัญให้แก๊งเพื่อนหรือยัง
นี่ไงกำลังเตรียมนี่ไงนี่ไงจะหารูปกับคำสวยๆรูปสวยๆคำเพราะๆ
อย่าบอกนะเดี๋ยวเหมือนไลน์สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคาร
มีเพียบเลย
พี่เหมียว
มีเพียบเลย
ทำไมเราไม่ลงทุนอะไรให้เพื่อนมากกว่านี้นิดนึง
โอ้ยก็หาเนี่ยให้ไม่ซ้ำกันเดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปทำ banner เอง สมัยนี้ก็แบบนี้ละหมวยมันไวดี
นะมันก็ได้อยู่เนาะแต่จริงๆคุณผู้ชมคะจะใช้วิธีการแบบไหนจะแบบพี่เอหรือว่าจะแบบพี่เหมียวได้หมดเลยค่ะแต่ปีใหม่ทั้งทีเนี่ยก็อยากจะมอบของขวัญที่พิเศษสุดๆอย่างเช่นชุดของขวัญสกอต The Booming Happiness ค่ะนี่เลยอยากจะชวนพี่เอเจ๊หนูเหมียวนะคะรวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยค่ะมอบความสุขสดใสตลอดปีผ่านชุดของขวัญสกอตค่ะซึ่งก็มีให้เลือกหลากหลายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพค่ะทั้งสกอตรังนกแท้สกอตซุปไก่สกัดและสกอตเพียวเร่ค่ะเชื่อเลยว่าคนที่ได้รับไปจะมีความสุขสดใสตลอดปีอย่างแน่นอนนะคะ
หมวยแล้วที่ห้อยอยู่นี่คืออะไรอะคะหมวยเล็กครับ
อันนี้นะคะนี่เลยอันนี้ก็คือ gift card ค่ะกระดาษปลูกได้เป็นเมล็ดพันธุ์ผักค่ะทางสกอตเนี่ยเขาอยากจะให้ทุกคนร่วมปลูกช่วงเวลาดีๆไปด้วยกันค่ะก็เลยมี gift card กระดาษปลูกได้อันนี้ซึ่งก็มาพร้อมกับชุดของขวัญด้วยนะอย่างนี้นะคุณผู้ชมค่ะอย่างอันที่รถเมย์อยู่ข้างหน้านี้
เป็น
ก็จะเป็นมะเขือเทศไม่ได้มีแค่มะเขือเทศนะคุณผู้ชมค่ะมีผักอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นอย่างอันนี้กวางตุ้งเห็นไหมแล้วก็มีคะน้าด้วยเลือกปลูกได้ปลูกง่ายมากๆค่ะแค่4ขั้นตอนเท่านั้นเองนะคะ1ไม่ต้องฉีกกระดาษ2รดน้ำลงบนกระดาษให้เปียกชุ่ม3นำไปวางบนดิน
แค่นั้น
และก็ขั้นตอนสุดท้ายค่ะรดน้ำเช้าเย็นแค่นี้เลย
มันก็งอกขึ้นมา
ถูกต้องแค่นี้ค่ะก็จะมีผักสดๆให้ชมให้ชิมกันได้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะอย่าลืมให้สกอตแทนความสุขสดใสตลอดปีกันนะคะ
หมวยเล็กแนะนำสิ่งดีๆให้คุณผู้ชมไปแล้วนะคะเจ๊ก็มีมาแนะนำเหมือนกัน
มีอะไรคะ
อยากจะชวนคุณผู้ชมเนี่ยไปชมอันซีนเมืองตะกั่วป่านั่งรถไม้สัมผัสยุคทำเหมืองอันรุ่งเรืองของพังงาค่ะจะเป็นที่ไหนอะตามหมวยเล็กไปชมกันค่ะ
มาเที่ยวพังงาสไตล์ local นะครับงานนี้ก็ต้องมานั่งรถไม้เก๋ๆแบบนี้ครับ
ขึ้นรถเลยพี่ขึ้นรถเลยพี่ ขึ้นร เลยครับพี่ตะกั่วป่าตะกั่วป่านะพ่อ ขึ้นเลยขึ้นเลยอย่างเงี้ย
แหมกระปีเนี่ยหน้าตาคุ้นๆนะเธอ ทริปนี้จะพามาเที่ยวพังงามุมมองใหม่นะครับ เชื่อว่าอันซีนแน่นอน ที่แรกก็คือสะพานเหล็กบุญสูงนะครับ งานนี้ต้องให้พี่ออโต้เป็นเจ้าถิ่นพาเที่ยวกันหน่อยดีกว่าครับ
นี่คุณพี่ออโต้คะสะพานเหล็กที่ว่านี่คืออะไรคะ
เหล็กที่เขาเอามาจากเรือขุดจุติเหมืองแร่นะครับที่มันไม่ได้ใช้งานเลยเอาเหล็กนั้นมาสร้างเมื่อพ.ศ. 2508 นะครับเพื่อให้คนฝั่งทางตลาดเหนือกับย่านยาวได้สัญจรไปมาได้สะดวกขึ้นทุกวันนี้ยังใช้งานปกตินะครับยังใช้สัญจรให้คนได้เดินข้ามไปข้ามมา
ได้ คือ กลายเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของตะกั่วป่าใครผ่านไปผ่านมาคือเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวนั่นแหละ
ใช่เลยครับ ต้องหยุดเพื่อเช็คตรงนี้นะครับต้องแวะนะครับ
แวะ เพราะว่ามีน้องๆนี่เขาย้ายไปฝั่งนี้กันหมดแล้วเนี่ย
ต้องแวะ เพื่อดูอะไรครับดูควายบ้างถ่ายรูปบ้างยิ่งตอนจะช่วงน้ำท่วมก็เหมือนแถวแถวพัทลุงเลยเขาจะดำน้ำกินหญ้านะ
ใช่มาดูควาย ว่ายน้ำเลย อ๋อ
ก็เดินชมน้องควายเพลินๆกันไปนะครับ แต่ถ้าเดินสุดทางก็จะเป็นที่ทำการเหมืองแร่เก่า ถ้าย้อนไป 160 กว่าปีอุ้ยที่นี่จะคึกคักมากเลยแหละครับ
เข้ามาในโซนนี้เรายังมีโอกาสได้เห็นพวกอุปกรณ์ต่างๆในการทำเหมืองแร่อยู่
คือเคนสมัยเก่าที่ใช้ดึงของที่มีน้ำหนักเยอะ
อ๋อใช้เครื่องแบบนี้โอ้โห
ครับสมัยก่อน
ปัจจุบันนี้โรงงานนี้ไม่ได้ดำเนินกิจการแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีหมู่บ้านคนงานที่ยังมีคนอาศัยอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ
โอเคครับ
โซนนี้จะเป็นที่พักอาศัยของชาวเหมืองสมัยก่อนคนงานเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นคนงานที่ทำงานในเรือขุดแร่
เขาสร้างทรงอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
เขาสร้างทรงแบบนี้เหมือนกันทุกหลังเลยนะครับเจ้าของ กิจการเหมืองที่นี่ใจดีมากเขาบอก คือเขาเลี้ยงคนงานที่เคยทำงานกับเขามาหลายปีคนที่มีอายุ เมื่อไม่มีที่อยู่เขาก็จะเลี้ยงดู
ทุกวันนี้คือ
คือเหมือนสมมติว่า
มันไม่มีเหมืองแล้วก็เป็นชาวบ้านข้างนอกอยู่เหรอคะหรือว่ายัง
เปล่าครับเป็นลูกหลานของคนที่ทำ
คนที่เคยทำเหมืองโอ้ว้าว
เหมืองมาก่อน เขาบอกว่าถ้าไม่มีพวกลื้อพ่อของลื้อหรือปู่ของลื้อมาช่วยอ้วทำงานอ้วเขาคงไม่มีวันนี้
โอ้น่ารักมากเลย
คือเขาเลี้ยงดูกันนะฮะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะที่เห็นทั้งหมดใน VTR เมื่อสักครู่หนึ่งเนี่ยนะคะอดีตเขาเคยเป็นบริษัทที่ทำเหมือง
อืม
เป็นแห่งหนึ่งในหลายสิบบริษัทที่ทุกวันนี้เขายังเหลือที่ตรงนั้นอยู่
นี่ไง
คือบ้านพักที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นหลังๆหลังๆเมื่อก่อนนี้เขาให้คนงานในเหมืองแร่เนี่ยพักแต่ปัจจุบันนี้เขาก็ยังมีแบบรุ่นลูกรุ่นหลานที่เจ้าของเองอ่ะน่ารักมาก
ค่ะ ค่ะ อืม ก็ยังอยู่เหรอ
อืม
เขายังดูแลนะพี่นะ
อ๋อเป็นคนงานเก่าเนี่ย
เขายังแบบ ใช่
เออดีอ่ะ
เลิกไปไม่เป็นไรแต่บ้านหลังเดิมๆที่ยังอยู่ก็คือรุ่นลูกรุ่นหลานคืออยู่กันเต็มทุกหลังให้อาศัยอยู่แบบ
อืม อืม
น่ารักมากนับถือน้ำใจเขาจริงๆ
น่านับถือเนาะ ชอบตรงสองแถวไม้จะเหลือสักกี่ที่มีสองแถวไม้ก็เห็นที่นี่แหละแล้วก็เข้าไปดูชุมชนเก่าแก่มันมีเสน่ห์มากๆเลยท่านผู้ชมคะ
ไม่น่าเชื่อแล้วแบบเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่แบบโอ้คือเข้าไปแบบอยู่ที่
มีนะมีอีกเหรอ 100 กว่าปี
อย่าเพิ่งพูด
เฮ้ย ป้า
ใจเย็นๆก่อน
พี่กำลังจะเริ่มเล่า
เดี๋ยวสิอย่าเพิ่งเล่าหมดเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาดูกันเต็มๆ
ไอ้นี่ก็กำลัง
กว่าที่จะมาเป็นการท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตแบบนี้นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆของดีเมืองตะกั่วป่าพังงายังมีอีกเยอะครับพักสักครู่เดียวครับ
โอ้โห ตลาดสดพระราม 4